สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction MV ของน้องภูวิน
ภูวิ น
กับซิงเกิลล่าสุด
ใช่ซิงเกิลที่สองของน้องอ่ะ
All in
เทหมดหน้าตัก
หน้าตา
All In เออ
ยา เออ
เนาะกัน
กลั้นมากทุกคนแต่ว่าคือแอบเห็นแบบมัน
วอบวอแวมแวมเหรอ
แบบเห็นน้องแบบมี challenge ไปต้องไปเต้นกับคนนู้นคนนี้กับ
อ่า
คุณคนนั้นก็ไปเต้นกันมาแล้วซึ่งแบบ
เดี๋ยวลองไปดูนะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นเพลงแบบใด
ใช่ครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราเลยนะครับ
subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครกันพิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้า
Playlist Exclusive for Member จ้า
และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
มา
ไปจ้า
ไป all in กันค่ะเลย
Bangkok
Challenge
โอ้
ว้าว
โอ้ยโรงแรมธี่หยดหรือเปล่า
เออใช่
ใช่ไหม
ภาคไหน
เธอทำใจฉันกระวนกระวายแค่เธอสบตา
โหหล่อมาก
หล่อมาก
อยากมีเธอข้างกายขึ้นมาแบบโดยพลันมันเสียอาการควบคุมตัวเองไม่ทันรู้ตัวอีกทีก็ยอมเธอซะแล้ว เธออยากได้ดวงดาวดวงใดฉันจะเก็บมา รู้ว่าแสงอาทิตย์ที่คอยประดับฟ้าฉันจะคว้ามันมา
โอ้ภูวินหล่อมาก
ทั้งหมดที่มีจะขอยกให้เธอ
หล่อมาก
อืม
ยอมเทให้เธอหมดทั้งหน้าตักยอมให้เธอเป็นที่รัก
ดู
ไม่เคยคิดจะพักก็รักก็รักให้ทำไง
โอ้สวยมาก
ยอมให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียวเรื่อยไปให้เป็นคนในใจก็ยอมสิ่งนั้นเพราะเป็นเธอ Oh, all in for you everything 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 yeah ถ้าหากว่าเกมนี้ฉันจะแพ้จะแพ้จะแพ้ให้เธอ
แฟนคอนต้องมาแน่
If I lose then let it be 'cause your love's enough for me
นี่ เป็นเพลงคลั่งรัก
จริง
ยกให้เธอเป็นคนคนเดียวที่พิเศษ
เออ โหหล่อมาก
น่ารักจริง กำลังดีมีเธออย่างนี้จบเพียงเกมนี้เอาไปเลยไม่สนใจดาวดวงใดฉันจะ
ว้าว เท่เลย
รู้ว่าแสงอาทิตย์ที่คอยประดับฟ้าฉันจะคว้ามันมา ทั้งหมดที่มีจะขอยกให้เธอ ยอมเทให้เธอหมดทั้งหน้าตักยอมให้เธอเป็นที่รัก ไม่เคยคิดจะพักก็รักก็รักให้ทำไง ยอมให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียวเรื่อยไปให้เป็นคนในใจก็ยอมสิ่งนั้นเพราะเป็นเธอ
อู้
All in for you everything All in for you everything
น้องน้องเป็นสายลับเหรอ
เออ
For you everything
นาตาชา
เออ
เออ เออ
เป็นสายลับทั้งคู่
ยอมให้พบเธอมันที่รัก
โอ้โห
เออ
รักรักที่ทำไง ยอมให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียวเรื่อยไปไม่เป็นคนใจก็ยอมทั้งนั้นเพราะเป็นเธอ
น่ารัก
It's everything.
เพลง
อ๋อรู้อยู่แล้ว
For you everything
อู้
เท่มาก
จริง
อ๋อ
น่าร
All
เอ็น
ักเอ
in
คุณแกง
อ
จบไปแล้วค่ะ
เย
All in for
้
โอ้ยเพลงข้างรัก
you
พิงข้าง
อยู่
ใช
รักมากคือยอมให้เธอหมดเลย
่ All
จริง All In ไปเลยเทหมดหน้าตักให้เธอไปเลย
อืม
ใช
จริง
่ ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร
เออ
จริง
ดีมาก
ดีมาก
ซึ่งแบบ contrast กับเพลงที่แล้วมากเพลงที่แล้วดูเศร้า
จริงวันเกิดเธอใช่ไหม
เศร้าซึมมาก
วันเกิด
ช่ำดูแล้วแบบโอ้โห
จริง
โอ้ยนอยเลยวันเกิด
MV คือแบบโอ้ my god อะไรฟันเนี่ยแบบเศร้าจัง
เปลี่ยนมูดเปลี่ยนมูด
แต่อันนี้เป็นมูด
เปลี่ยน mood เลย
แหละแต่เราชอบดนตรีเรารู้สึกว่าดนตรีมันสนุกเลยอันเนี้ยติดหู
ติดหูนะเออเป็นเพลงสนุกสนุก
คือ รู้สึกว่าดนตรีมันจะทำให้ เรา มันแบบมันเพลินอ่ะเรารู้สึกว่าด้วยความที่แบบว่ามันมีท่อนซ้ำๆ
อืม อืม
ซ้ำๆซ้ำๆอยู่
เป็นท่อนแบบทำให้ติดหูแล้วก็
ใช่ใช่แล้วดนตรีเพราะมากเนาะ
จำได้ง่าย อืมอืม
แล้วก็บวกกับ MV เล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็น story ที่ปรากฏอยู่ที่เราเห็นแบบว่าอาจจะแบบมีการเดิมพันแบบโป๊กเกอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็จะก็แบบเป็นการแบบ
อืม อืม
โจรกรรมสายลับ
เหมือนเออมันสืบอะไรกันอยู่อะไรแบบนี้
อืม
เออ
เออซึ่งน่ารักมากน้องน้องนางเอก MV ก็คือน่ารักมาก เนาะผู้วินคือหล่อมาก
จริง
หล่อจริง
เนาะสูทดำเชิ้ตขาวแบบปลดกระดุมหน่อยๆคือแบบหัวเท่มาก
แล้วเซ็ตผมกำลังแบบ
จริงนี่ชอบช่วงนี้มากเลยทรงผมกับสีผมภูวินช่วงนี้คือรู้สึกว่าแบบดีมากเลยอะเนาะ
กำลังเท่ จริง
เออหล่อมากเลยทุกคนหล่อขึ้นทุกวัน
จริง
เนาะ
แล้วแบบ เลิศนะคือดีใจนะที่คือแบบระหว่างด้วยความที่เราอ่ะรู้จักน้องๆจากรู้จักภูวินจากซี
อืม
ซีรี
รีส์ถูก
ส์
ใช
ไหม
การแส่ดง
แต่พอแบบว่าช่วงนี้อ่ะก็รู้แหละว่าอยู่ในช่วงของการถ่ายทำต่างๆ
อืม
แต่อย่างน้อยน้องก็มีผลงานให้เราได้ด
อืม
อ่าหายคิดถึง
ู
จริ
หาย
ใช
ง
คิดถึง่
อย่างเงี้ยมีเพลงปล่อยออกมาแล้วก็อุ้ยดีใจ
จริง
เนาะคือเรารู้แล้วว่าเรารู้แล้วว่าน้องอ่ะร้องเพลงเพราะม
ใช่
อื
าก
ม
แบบทั้งเพลงประกอบซีรีส์ของน้องเองหรือว่าเพลงที่ปล่อยออกมาอะไรเงี้ยคือแบบ
ร้องดีขึ้นเรื่อยๆอืม
มีน้องแบบเก่งมีความสามารถหลากหลายด้านแล้วพอแบบ
จริง อืม
ได้มีผลงานอะไรอย่างเงี้ยออกมาเรารู้สึกว่าโอ๊ยดีใจจังเลยแบบว่าอย่างน้อยอะ
ได้เห็น
ระหว่างที่เราแบบ
ตั้งแต่รอ
รอดูซีรีส์อะถูกไหมเราก็มีอะไรให้เราได้ด
มีอะไรให้ติดตามูใช่
จริงจริงๆปล่อยออกมาได้หลายๆแนวแบบ
จริงทุกคน
เยอะ
สดใสน่ารักอะไรอย่างงี้ก็ได
ได
ๆเห็นได้หมด้
้ เพราะอันนี้แบบจะแบบแนวเท่ๆไง
ใช
เท่ๆคูลๆข้างรักเธอ
่
จริง
เออหรือว่าจะเศร้าอีกก็ได้นะ
ใช่เพลงเศร้าอีกก็ได้หรือว่าจะเพลงสดใสน่ารัก
เออ ก็ได้นะ สดใสน่ารักหรือว่าจะมีแดนแดน
จุ๊บจริง
หรือว่าจะเป็นแบบ
อืม
เบียด featuring กับศิลปินวง
featuring
Jasper
ไม่ได้ชง ไม่ได้ชง
ฉันจะรอเพลงคู่ตั้งแต่แบบ
ยังไงดีเออ
เออเพราะหรือว่าเพราะคาดหวังแล้วต้องได้ฟังเพลงนี้ใน fan con
เออ
ต้องมีแน่ๆเลย
ต้องมี
นี่ว่าต้องมีแน่เลยเพราะว่ามันหมายว่าเป็นการเพิ่มคลังเพลงใน
ใช่
playlist ของพวกเขาเหมือนกันนะ
จริง จริง
เออในการเอาขึ้นคอนหรืออะไรแบบเนี้ยเออ
จริง
เราน่าจะได้เห็นความสามารถที่หลากหลายของเด็กๆ
ใช่
เพิ่มขึ้นไปอีก
รอดูโชว์เลยทุกคน
จริงตื่นเต้นว่ะ
ขอพูดอีกรอบหนึ่งเลยปะ
แจดเปอร์เออ
กดบัตรยากมาก
อยากได้ที่ดีกว่านี้อะแต่ว่าแบบกดยากมากเลยอะ
จะร้องไห้
จริงนึกว่าจะไม่ได้แล้วเอาจริงๆถ้าไม่เพิ่มรอบอะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ตุย ไปพักเลยอะทุกคน
ต้องใหญ่กว่านี้เราไหมอ่ะ
น่าจะต้องแหละรอบต่อไปน่าจะต้องแบบขยายพื้นที่
เออรอบหน้า ใช
จริง
่
เนาะเออทุกคนก็ยินดีกับน้องๆด้วยนะมากๆเลยอะ
สามรอบหมดเกลี้ยง
3 รอบโซเอา สุดยอดสุดยอดไปเลยเนาะ
เนาะ เดี๋ยวใครไปก็เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
นะ ต้องบอกก่อนว่าเราได้ไปวันศุกร์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์กดไม่ได้เลย
ไปวันศุกร์ กดไม่ได้ได้วันศุกร์วันเดียว
เออนะทุกคน
นะครับผมแต่ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ประทับใจมากเลยนะคะภูวิน
ใช่
เย
เก่งมากครับ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากรอดูผลงานอื่นๆนะไม่ว่าจะแบบแสดงหรือว่าจะ
้
ใช่
ทำอะไรก็ตามแต่หรือจะปล่อยเพลงออกมาอีกก็เดี๋ยวเรารอติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ
ใช่ ถูกต้องครับผมวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย
แค่ในวันนั้นฉันมองแต่เธอ
อินชอบเพลงนี้อยู่